ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุน เปลี่ยนแปลงเพื่อเปลี่ยนชะตาแล้วจะโชคดี ฟันธง ราศีที่ในช่วงนี้ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อเปลี่ยนดวงชะตาแล้วโชคดี นั่นคือชาวราศีเมถุน ไปดูกันค่ะว่าหมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีเมถุนเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีเมถุน พยากรณ์ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวลัคนาราศีเมถุน มีดาวประจำตัวคือดาวพุธ โคจรพักองศา ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ถึง สิบห้า เมษายน จึงเกิดอาการเบื่อเซ็ง ซึมเศร้า หมดอารมณ์ แล้วยังมีสภาพที่ไม่มีกำลัง แต่จะเริ่มดีขึ้น เมื่อมีดาวคู่ธาตุ อย่างดาวศุกร์ จรเข้ามาร่วมกับดาวประจำตัว ตั้งแต่ สอง ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ มีตำแหน่งเป็นมหาอุด ในเรือนการงาน จะมีโอกาสที่ดีขึ้น จากการเปลี่ยนแปลง ก็คือ เดินทาง พบปะ เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนรูปแบบตามกำลังทรัพย์ กำลังโอกาสที่จะทำได้ เปลี่ยนบรรยากาศที่ทำงาน ทำให้มีชีวิตชีวา แล้วจะทำให้โชคดี ดวงชะตาจะพลิกฟื้นมีกำลัง คิดใหม่ ทำใหม่ มีความหวัง มีกำลังใจค่ะ ดาวพฤหัสบดี โคจรอยู่ในเรือนลาภะ แปลว่า การสร้างบุญสร้างกุศล การทำเรื่องดีๆ จะเป็นมงคล หนุนนำส่งเสริมดวงชะตา ช่วงสงกรานต์นี้ เก้า เมษายน เป็นวันขอเงินจากพระจันทร์ เอาสตางค์ใส่กระเป๋าอธิษฐาน สิบสาม เมษายน วันมหาสงกรานต์ ปีนี้เป็นปีแรกที่วันสงกรานต์ของไทย ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก จึงควรมีน้ำอบมหามงคล น้ำอบคันธมาศ ปรุงตามสูตรโบราณ ด้วยมวลเกสรดอกไม้ และไม้มงคล ผสมน้ำมนต์เป็นพันพิธี อบร่ำด้วยเทียนหอม ใช้น้ำอบคันธมาศ ผสมน้ำสำหรับส่งน้ำพระทวยเทพเทวา รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ หรือผสมน้ำอาบตัวเพื่อให้เป็นมหามงคล มงคลเสริมชะตา ปีนี้ที่ลานเทพวัดเจ้าอาม จัดพระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะส่งน้ำ ส่วนในทุกภาคทุกวัดก็จะมีส่งน้ำ เช่นภาคอีสาน ส่งน้ำหลวงพ่อพระไสย ภาคเหนือ ส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์ และส่งน้ำหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร ควรจะหารูปหล่อ และเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราช เหรียญพระเสาทรงพยัคฆ์ บูชาติดตัว บูชาที่ลานเทพวัดเจ้าอาม นี่คือมหามงคล ช่วยเสริมหนุนเปิดดวงชะตา ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ